ไปเติมมาแล้ว ลาก่อน
In battle,
Pantheon นักรบสปาร์ต้ามาแล้ว
we are reborn.
นี่ให้ดู skin โอ้ อย่างเท่ ไป กดรัวๆ แพนแพนแพนเกมนี้เนี่ย เราจะเล่นตำแหน่ง jungle นะ
Reborn.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว Champion ตัวใหม่ใน Wild Rift Pantheon
Welcome to Wild Rift.
จริงๆก็มาพร้อมกันทั้งหมด สาม Champion เลย มี Pantheon ไดนา ลีโอนา เดี๋ยวเราจะทยอยรีวิวทีละตัวเลย Pantheon เนี่ยสามารถไปได้หลายตำแหน่งมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น mid lane top lane jungle รวมไปถึง support นะ แต่ว่า เอ ดี ไม่แนะนำ ขอบคุณครับ ถ้าสามจะเหมือนโลบัมที่มี damage เลย จิ้ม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 ได้ stun แล้ว
On my way.
มา เอ๊ะปิดทำอะไร
Blood. You have been slain.
โอ้ ปิดไม่เข้าแต่แรก
Enemy slain.
ตายคู่เลย
Enemy
อีวี่ก็มา
Why? But who I fight for?
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยวุคองวุคองวุคองเออ
You have slain an enemy.
โอ้ย ผมจะตาย item ที่สำคัญเลยนะก็คือ Black Cleaver ออกชิ้นแรก ส่วนโยมูเนี่ยจะออกหรือไม่ออกก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์อยากเดินเกมไวก็โยมู
Ally slain. Ally slain.
The spear points in only one direction.
แล้ว ผมดัก
Engage.
มาเร็วฟิตฟิต
Engage. On my way.
ตันหน้า สวยสวยเขาไปแล้วไปแฝงไปทางนั้นอ๋อ มาหาเพื่อน
Top turret under attack.
ไป
You have slain an enemy. Ally slain.
อย่าให้หนี โอ้แล้วค่ะ ไม่
You attack this champion. On my way. On my way.
เอิบ หมดกอง มา
On my way. Middle turret is under attack.
เว้ยอันนี้ถ้ามี skin Dragon Slayer มันจะเท่มาก เฮ้ย อีวี่
Is
จัดการก่อน
enemy slain.
โอ้ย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 นิดนึงนิดนึง
Double kill.
ส่งมาให้ผม
Killing spree.
เออ ไม่ต้องแล้ว
Ally slain. Shut down.
ผมช่ วย
You have slain an enemy.
โธ่ วูคองมา
Slain the dragon. Enemy double kill.
ตายไปด้วยกัน
Enemy killing.
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ช่วยช่วย มาดิครับ เออ เยอะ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 
Slain.
โอ้ยโดนเวนฆ่าอีกแล้ว
Enemy rampage. Ally slain.
หอกอะ ของ Pantheon อะชาร์จแป๊บเดียวมันก็แบบไกลแล้วอะ
Enemy slain. Double kill.
เอา
Enemy double kill.
<laughs> มันมีไกลกับไกลมากของ Pantheon อะ
Enemy is unstoppable. Enemy slain.
ท่าหนึ่ง
Triple kill.
แล้วสามารถ ทำให้หอก
Bottom turret is under attack.
ไกลขึ้นได้ด้วยนะ โดยการใช้ท่าหนึ่งง้างเข้าไปแล้วก็ท่าสอง
Bottom turret is under attack.
อยากจะดู เออแล้วก็ชึบเห็นไหม เปิดโล่
Bottom turret is under attack.
โอ้โหซีซีเยอะมาก
You have slain an enemy.
เอชา
Enemy slain.
ถอยได้แล้ว ไอ้สองตัวนี้มาแล้วเนี่ย
Retreat. Attack the Rift Herald.
เห็นไหมเนี่ย โอ้ต้องช่วยอ่ะ
Retreat. Retreat.
ไหนดี ไหนเนี่ย นี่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 กลางวงเลย
Ally slain.
เอ อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ วูคอง เฮ้ย เอาได้ เอาได้ เอาได้
Enemy turret destroyed.
ได้นะ อ้าวมาเจอ
You have slain an enemy.
กัน
Ally slain.
มาดิ ตาย
You are on, on my way.
นายซื้อ เยี่ยมมาก ครับทุกคน
Team has slain the Rift Herald.
ไออันที่เพิ่มความเร็วอ่ะ
Retreat. Dragon on my way.
เราไม่จำเป็นต้องออกก็ได้นะ
Attack the dragon.
จะเป็นซอนย่าก็ได้
Retreat. Middle turret is under attack.
หรือ ว่าเป็นเฮเทคโพโตเบลก็ได้ มังกรไฟ อ้าวเขาบวกกันแล้ว ผมเนียน ปาหอก หอกแรงมาก
Enemy slain.
เวลาแท้งก็เปิดโล่ เวลาพกโพก็ปาหอก
Attack the dragon.
นี่ผมว่าลงแรงได้สบายแล้วนะ Pantheon
Retreat. On my way.
ชา
On my spawn.
อ้าว เพื่อนหายหมดเลย ไม่เป็นไรผมมังกรไฟคนเดียว
Enemy slain.
jungle ที่ดี เดี๋ยวหาทาง
Your team has slain the dragon.
ลงก่อน ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
Ally slain.
นี่
Engage.
ตัน
Retreat.
โอ้โดนดิด
Turret is under attack.
เนี่ยเลยใกล้ๆ
Rampage.
เออ
Retreat.
ตัน นะตายนะ เพื่อนมาซ้อนแล้ว อุ้ย เอาเนี่ย ตัวที่เห็นง่ายๆราคาน
Enemy slain.
เวนอยู่นี่ ultimate ของ Pantheon เนี่ยสามารถ cancel ได้ด้วยนะ ก็คือการกด การกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่จะบิน
Rampage.
กดแฟลชอะไรเงี้ย
Destroyed.
ในเกมนี้เราจะเล่นเป็นสาย damage นะ ของมันก็ จะแรงๆหน่อย
Middle turret is under attack.
สามารถแบบเคลียร์ wave ได้เลยอ่ะ
Middle turret is under attack.
เอาไม่ใช่
Enemy slain. Middle turret is under attack.
ว้าย
Turret lost.
<laughs> ถ้า recall ใน Wild Rift ไม่เหมือน
Enemy slain.
พี ซี อะสวยมาก
Shut down.
เว้นเว้นเว้น ผมไปตัน
You are unstoppable.
<laughs> อย่า เนี่ยเว้น ทำไมฟินไม่ปา โอ้โดน โดนอะไรมั้งเนี่ย โอ้ย
Enemy slain.
จับไว้ให้
Double kill.
ผมแทงอยู่
Enemy slain.
มาเลย
Triple kill.
โดนแล้ว
Killing spree. Quadra kill.
โอ้ต้องมา
The dragon.
เฮ้ยเพนต้า
Unstoppable. Eight.
โอ้เพื่อนโหดจัง เร็วหน้าเปิดสวย เราซ้อนข้างหลัง
Enemy turret destroyed.
ไปก่อน อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
Dominating. You have been slain. Shut down.
อัพรองเท้าให้เป็นซอนย่า
Enemy slain.
เวลาที่เรากระโดดลงมาเราก็กดซอนย่าถ่วงเวลาเอาไว้ จะได้ไม่ตายแบบเมื่อกี้ เอลเดอะดราก้อน
Under attack. Your team has slain Retrieve the dragon.
ตรงนี้มีคน กีวี่ แต่ผมช่วยตรงนี้เอง
Legendary.
เอาเว้น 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 ผมตัน ไดน่าเร็ว โอ้ยอีกนิดนึง
Legendary. Enemy slain.
เดี๋ยวโมผมทำงานแล้ว ลาก่อน
You have slain an enemy.
บ้านไม่ออก จี เอ ถ้ารีคอร์เท่จัด เรียบร้อยนะ เอ้า จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ
Victory!
นุกนุกนุกเอาใหม่
You are on the mirrored side of the map.
อีกรอบ
The lanes are swapped.
เอ้ย ระวัง มาช่วย มาช่วย
Is but an
หนีดิ ทำไมไม่หนีล่ะ
First blood. Ally slain.
เอช ไม่ตายอ่ะ เดี๋ยวไปแอบแป๊บ นี่เขาจะมาฟาร์ม ปุ้มโอ้ ด้านหน้าอยู่นี่นะ เขาว่าละ
It is not why.
แป๊บนึงแป๊บนึงอยากได้บูก่อน ผมมา ล็อกล็อกสวย
Engage.
ได้ซื้
You have slain an enemy.
อ
Middle turret is under attack.
เดี๋ยวผมไปช่วยรัก
On my way.
เยี่ยมมาก เชนซีซี เฮ้ย
Bottom turret is under attack.
ไอ้ยา
You have slain an enemy.
<laughs>
On my way.
ผมไปแก๊ง โดนแล้ว
Retreat.
งัดเพื่อนงัด มีงัดเปล่า ผิดด้าน เพื่อนไปไหน ถอยมาป้อมยิง เขามา
On my way. Retreat.
แล้วผมช่วย
Middle turret is under attack.
มอง เลย
You are on a killing spree.
ขอใช้มานาเยอะมาก ผมไปช่วยรักก่อน โอ้โห โอ้โห หมุน หมุนติ้ว
Ally slain. Middle turret is under attack.
อยู่ไหนละ มันต้องได้
On my way. Rampage.
เปิดหน้าสาม ถ้าสามเนี่ยเอาไว้ได้ป้อมได้นะ กัน
Top turret is under
โอน่า โอ้เดี๋ยวผมเข้า มาเลยตามตามตาม
Engage. You are unstoppable.
เนี่ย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 ไดน่า
The Rift Herald has fallen.
สวย
Enemy slain.
คาตาคาตาคาตาไม่มีหยุดอะ
Double kill. Enemy slain.
อันติออน
Ally slain.
เอ้ยมีอันติปะดีมากครับ ผมตัน
You are dominating.
no ผมตายแล้ว
You have
เข้าได้ มาซ้อนแล้ว เอาตาย
You have slain an enemy.
นี่ก็ตาย
Double kill.
เฮ้ย มาว่ะแปดหนึ่งต้น เกม เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยเราจะออกเป็นแบบกึ่งแทงสักหน่อย
You have
เอ้ย ผมไปนะ
Engage. Your team has slain the dragon.
เขามาทำอะไรอะ สุดยอด เชนซีซี
Bottom turret is under You are on a killing spree.
กำลังเดินไปแก๊ง
Marches with
Done.
ไม่โดน แต่ถึงโดนก็ไม่ตาย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน มาแล้ว สวยมาก
Engage.
อลิสตาทำดีเพื่อน
Rampage.
ได้เลย
Double kill.
Pantheon มา ผม stun อ่ะ รูทสวย nice shot
Triple kill.
เฮ้ย มีคนเลือดน้อยน่าสนใจ
Ally slain.
โอ้
Shut down.
ได้เลยจ้าแม่
You are godlike.
อย่าให้ความหิว ครอบงำเจ้า
You have been slain. Baron Nashor has spawned.
เดี๋ยวเริ่มออกเป็น damage ได้แล้วล่ะ เพราะ ว่าก็แท้งพอสมควรแล้ว
Top turret is under attack.
ถ้าเป็นตรงนี้ไกลไปหรือเปล่า ป้อมแตกแล้ว
Enemy turret destroyed.
อุ้ยผมลงด้วย มาแล้ว
Enemy slain.
ผมหยุดคาตา เพื่อนๆ
Enemy slain. Double kill.
ไม่ไหว ไดน่าไดน่า
Enemy slain.
ได้ซื้อ
Enemy slain.
เดี๋ยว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 
Ally slain.
โอ้ย ไม่ไหวหรือเปล่านี่ก่อน เพื่อนเพื่อน
The dragon has spawned.
ระวัง ระวัง มานาผมก็ไม่ค่อยจะพอดิ
Ally slain.
เดี๋ยวเอาฮันนี่ฟดอืม
Retreat. Enemy double kill.
ตร
You have slain an enemy.
ง
Ally slain.
<laughs> อ่ะ ขึ้นเป็น damage แล้ว เด็ดเดน
Bottom turret is under attack.
ไม่ได้คิวเลยจ้า จริงด้วย นี่ดูวัวข้าง
Killing spree.
นี่จะสู้กับวัวผมเหรอ มาทำอะไรกันอะผมรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย อันแน่ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เดี๋ยวผมบินตาม ไปผมขี้เกียจเดินละ
On my way.
มาแล้ว อ้อมหลัง
Enemy slain. Double kill.
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหน้า
Enemy slain.
ไม่ได้ขยับ
Slain.
อะไร
You have slain an enemy.
โหดาเว้นไกลไปไหมน่ะ อ่ะ สวยสวย เจหลุดละ
Enemy turret destroyed.
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ ไนซ์
Killing spree.
ขออีกสี่คิวให้ครบยี่สิบ โอ้ยลัดไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้อีกแล้ว ผมโดนวันนี้ จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ damage damage ไว้เจอกันแชมเปี้ยนตัวต่อไป บ๊ายบาย